หมกขี้ปลานิลสูตรหนุ่มน้อยสารคามตามหนุ่มน้อยสารคามมาเลยครับผม อันนี้สิเป็นพริกแห้งกับพริกดิบ แล้วก็หอมแดงกระเทียม อันนี้ก็เป็นข่าตะไคร้นะครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นเครื่องของเรา แล้วก็ใบบักหูดนะครับผม นี่ แล้วก็ต้นหอมนี่พี่น้อง อู้ เบิ่ง เราก็ซอยไว้จั่งซี้เลยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นผักชีลาวนะครับพี่น้อง หนุ่มน้อยสารคามนี่ใส่มันมันหอม นี่สิเป็นผักอีตู่นะครับพี่น้อง แล้วก็ดอกแคนะครับ ผู้ใดมักก็ใส่ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ อันนี้สิเป็นใบตองหนุ่มน้อยสารคาม เอาลนไฟไปแล้ว พี่น้องต้องเอาลนไฟพร้อมเด้อ อันนี้สิเป็นไส้ปลานะครับพี่น้องเบิ่ง อู้ งามๆเลย สิมีไส้ปลานิลกับไส้ปลาขาวนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาบักพริกแห้งกับบักพริกดิบมาตำใส่ครกให้มันละแอก ให้มันแหลกละเอียดเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะครับผม นี่ครับผม อู้ สูตรนี้รับรองว่าแซ่บนัวคักขนาดนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอม หอมแดงเรานี่ล่ะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ตำลงไปเลยนะครับผม นี่ ตำให้มันละเอียดเข้ากันเลย แล้วก็ตามด้วยใบบักหูดนะครับพี่น้อง นี่ครับผม อู้ สูตรนี้สามารถเอาไปเฮ็ดกินได้เด้อครับพี่น้อง สามารถเบิ่งหนุ่มน้อยสารคามแล้วเอาไปเฮ็ดกินได้ รับรองว่าแซ่บนัวคักขนาด แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยนะครับผม แล้วก็ใส่เครื่องที่ว่าเราตำแล้วอะ ใส่ลงไปในหม้อเลย นี่ครับพี่น้องเบิ่ง อู้ ได้เต็มหม้อหนึ่ง <laughs> แล้วก็ตามด้วยรสดีลงไปเลยนะครับ นี่ เบิ่งพี่น้อง อ่า ได้หลายหมก แล้วก็ตามด้วยผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็น้ำปลาลงไปเลยนะครับผม นี่ เบิ่ง อื้อ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้านัวๆใส่ลงไป แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับพี่น้องเบิ่ง อื้อหือ หนุ่มน้อยสารคามก็สิห่อใส่ใบตองหอมๆ แล้วก็ใส่ต้นหอม ผักชีลาวลงไป แล้วก็ผักอีตู่ลงไปเลยนะครับพี่น้อง นี่เบิ่ง แล้วก็ตามด้วยดอกแคเรา เบิ่ง <laughs> เต็มหม้อหนึ่งอาญะเลยนะครับพี่น้อง เบิ่ง แล้วก็คนให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่เบิ่ง อันนี้สิเป็นตับ โอ้ ตับใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็มาตักใส่ใบตองเพื่อห่อเป็นหมกนะครับพี่น้องเบิ่ง ถ้าห่อหมกหนุ่มน้อยสารคามเป็นตาคือบ่พี่น้อง <laughs> เนี่ย นี่ครับผม นี่ครับผม พู้นน่ะงามคักขนาดนะครับพี่น้อง นี่ เบิ่ง โอ้ หนุ่มน้อยสารคามก็สิใช้เป็นไม้ตะเขียบนะพี่น้อง นี่ แล้วก็มาเอามาข้างเตาเลยนะครับผม เบิ่งพี่น้อง ได้บักหลายหมก เต็มเตาหนึ่งอาญะเลยนะครับผม เบิ่ง โอ้ พู้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง อันใดที่ว่าเราเฮ็ดกินเองอะมันแซ่บเดะพี่น้อง แล้วสุกแล้วเราก็เอามาเปิดเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง อู้ เบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็พาพี่น้องมาหมกไส้ปลาหรือพุงปลานะครับพี่น้อง หรือขี้ปลาเนี่ยแซ่บๆขมๆอำลำเลยนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกคนนะครับ พ้อกันคลิปใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ